สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ พามาเบิงลูกสาวนิวสติง มือที่สองครับ ในการลืนตามองโลกนะครับเนาะ ที่เห็นเลยครับพี่น้องเบิงกระดานหลังครับ แผ่นหลังตรงริวเลยครับ มีตะหนอกนะครับ ลำชีด สลึงลึงนะครับ สวยงามมากครับ โคกหางก็สวยครับงัวน้อยตัวนี้ครับลำยาวครับ ลำยาวใช้ได้เลยครับนี่ครับ ถือว่าเป็นงัวน้อยใช้ได้เลยครับ เบิงคอยเบิงวิวัฒวิวัฒนาการของเขานะครับเด้อผมมีอัปเดตให้เบิงเรื่อยๆนะครับ ยังบ่น้องยังบ่มีซื้อนะครับ อันนี้เป็นแม่ของเขานะครับ นี่ เป็นแม่ลูกผสมธรรมดาเนี่ยนะครับ <coughs> เป็นแม่ลูกกระถมลูกผสมเนี่ยครับ เนี่ยเบิ่งงัวน้อยตัวนี้พี่น้อง เนี่ยอยู่สองมือนะครับ เดี๋ยวผมมีอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเลยพี่น้องเด้อตัวผมมักครับ ตัวนี้ครับ น้ำหนักแรกคลอด ก็ถือว่าบ่ใหญ่นะครับบ่ใหญ่หลายแล้วก็บ่น้อยหลายนะครับก็พอดีเลยครับเนี่ย ก็ถือว่าคลอดง่ายนะครับ ตัวลำงัวน้อยตัวนี้ยาวครับ ยาวใช้ได้เลยครับ เม็ดสีดีครับ เดี๋ยวผมอัปเดตเบิ่งเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้องัวน้อยตัวนี้ ถือว่าเป็นที่พึงพอใจของคนเลี้ยงนะครับ นะพอผมก็มักเลยครับ ตัวหางนี่งามพี่น้องงัวตัวนี้หางงามเด็กน้อยเลย กกหางใหญ่ดีครับ หลังตรง ตะหนอกตั้งนะครับ แข้งขาสวยเลยครับ มีสองมือแล้วครับจังได้อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ พี่น้อง อ่าอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมช่องผมเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับ